Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะก๊อฟจะมาทำ pick a card นะคะ เป็นหัวข้อที่ เอฟ ซี นะคะ ขอกันเข้ามาเนาะนะคะ ในหัวข้อที่ว่าภายใน สิบสี่ วันนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ ถ้าใครต้องการที่อยากให้ก๊อฟทำหัวข้ออะไรแนะนำกันเข้ามาได้ แต่รบกวนเข้าไปคอมเมนต์ในชุมชนนะคะ กดเข้าไปที่ชุมชนเนาะ แล้วก๊อฟก็จะโพสต์ไว้อะค่ะ ไปคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ แล้วถ้ายังไงก๊อฟจะไปทยอยทำให้นะ มี สาม กองให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะนะคะ มาดูกองแรกกันเลยนะคะ ดูกองแรกนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะ ภายใน สิบสี่ วันนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ ตอนตรงนี้ละกัน มาดูกันนะคะ ดูแค่เป็นไกด์ไลน์พอนะ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ทุกคนนะที่เข้ามาดูนะคะ เพื่อนใหม่ๆด้วยนะ The Hangman นะคะ Death หกดาบนะ The Star หนึ่งเหรียญ สี่ถ้วย สิบไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ Magician ค่ะ เก้าเหรียญ ใต้สำรับเป็นแปดถ้วยนะคะ กองนี้นะ ต้องบอกว่าคู่ของคุณกับคุณเนี่ยน่าจะมีประเด็นความรักกัน น่าจะมีการเลิกลา move on จากความสัมพันธ์นี้กันไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไปเจอคนที่บางคนนะอาจจะแต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บางคนคุณกับเขาก็อาจจะเคยแต่งงานกันไปแล้ว แต่ก็มีเหตุอันต้องทำให้คุณและเขาต้องเลิกกัน ต้องจบกัน ต้องห่างไกลกันนะคะ บางคนยังจบทั้งที่ยังคงรู้สึกมั่นคงต่อกัน ยังคงรักกัน ยังคงรู้สึกดีต่อกันนะคะ นะคะ จริงๆแล้วอะตอนนี้เวลานี้ถามว่าเขาเองอะเขาก็แอบมีความหวังนะ คุณทั้งคู่ยังแอบมีความหวังต่างคนต่างมีหวังว่า อาจจะมีโอกาสว่าสักวันหนึ่งอาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกเหมือนเดิมไหมนะคะ แต่ถามว่าภายใน สิบสี่ วันนี้อาจจะยังไม่ใช่ อาจจะยังไม่ได้รับการติดต่อจากคนคนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะต้องหันกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ เป็นไพ่เก้าเหรียญขยายหนึ่งเหรียญ โอกาสที่จะมีการกลับมาเนี่ย มันมีแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เวลานี้ นะคะ เพราะว่าเก้าเหรียญนะอีกหนึ่งเหรียญที่มาเติมเต็มมันก็จะครบสิบเหรียญแล้ว แล้วมันมีไพ่สี่ไม้เท้ามาขยายไพ่ หกดาบ นั่นหมายความว่าบางคนเขาอาจจะมีการเดินทาง หรืออาจจะมีการมา อ่า เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ สร้างครอบครัวใหม่กับคุณก็เป็นได้ แต่ถามว่า ในช่วงเวลาเนี้ยเหมือนต่างคนต่างยังเป็นแบบความรู้สึกที่มันยังกลับมาไม่ได้ในตอนนี้ หรือยังไม่สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ นะคะ อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ ตัวเขานะคะ สิ่งที่เขารู้สึกหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็ตามแต่ อยากมีความสุขอยู่กับตัวเองก่อน อยากแบบคิดทบทวนนะ สี่ถ้วยขยายแฮงแมน อยากทบทวนกับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลก่อน เพราะว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อยเหลือเกิน มันท้อเหลือเกิน มันล้าเหลือเกินกับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาที่ผ่านมาต่างคนต่างก็พยายามกันทำดีที่สุดแล้ว นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยที่มีจะต้องที่เขาจะต้องดูแลมีในเรื่องของครอบครัว นะคะ บางคนก็อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องที่เขาจะต้องแบกรับหรือหน้าที่การงานที่เขาจะต้องทำเยอะแยะมากมายไปหมดชีวิตเขา เขามองว่าชีวิตเขามันยังยุ่งเหยิงอยู่อะค่ะ นะคะ การที่เขาจะมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างความรักการงานการเงินมาสมบูรณ์แบบได้ในเวลาเดียวกัน มันเกินความสามารถของเขา เขาจึงจำเป็นที่เขาอาจจะต้องปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปแบบนี้ก่อน แยกกันอยู่สักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้ โดยที่ยังไม่ต้องมีการแบบ ติดต่อหรือยังไม่ต้องพูดคุยกันอยู่กันแบบนิ่งๆไปก่อน เพื่อที่ต่างคนต่าง เอ่อ ไป ทำให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้นมันมีความมั่นคงขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาเองเขาก็มองว่า ตัวคุณเองอะในวันนี้นะคะ ในวันที่คุณอาจจะไม่มีเขาอาจจะไม่ได้คุยกัน คุณก็ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะหาเงินใช้เองเลี้ยงดู ตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่สตรองนะคะ สวยและเลอค่ามาก หล่อและเลอค่าเพศไหนก็ได้นะคะ คุณดูเลอค่าในความรู้สึกเขา นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ถามว่าภายใน สิบสี่ วันเขาจะติดต่อมาหาคุณไหม ยังนะคะ แต่โอกาสที่เขาจะมีการกลับมาเนี่ยมี นะคะ อาจจะช้ากว่านั้นเนาะ เราลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะใช้ไพ่ ระยะเวลาแล้วกันนะคะว่า ไพ่เขาอยากจะ confirm คุณว่ายังไงบ้างนะคะ จะกลับมาไหม จะติดต่อมาไหม จะช้าหรือจะเร็วอะไรยังไงลองดูกันแล้วกันนะ No นะคะ ยังนะ ยังไม่ใช่ สิบสี่ วันนี้นะคะ อาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปก่อน If you believe นะคะ perfect timing ทุกอย่างจะต้องรอเวลาที่เหมาะสมและ recovery เนี่ย เห็นไหมคะ ก็บอกแล้วว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ใช่ สิบสี่ วันนี้นะคะ จะต้องรอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ถ้าคุณเชื่อนะ ถ้าคุณเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณสมหวังสำเร็จโชคดีมีความสุขนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูกองที่สองกันนะคะ ว่าภายใน สิบสี่ วันนี้นะคะ เขาคนนั้นจะติดต่อมาหาคุณไหมเนาะ มาดูเป็นแนวทางพอนะคะสองไม้เท้า The Fool สามไม้เท้า อยู่ไกลกันหรือเปล่าคะเนี่ย King ถือดาบ High Priestess นะคะ เก้าดาบ เก้าเหรียญนะคะ Death The Star Queen ถือเหรียญ และ หนึ่งถ้วย นะคะ กองที่สอง ถามว่าคุณกับเขานะคะ ภายใน สิบสี่ วันนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณไหม อาจจะเกิน สิบสี่ วัน แต่คุณกับเขามีโอกาสที่จะมีการมาสานสัมพันธ์ มาขอโอกาสกันนะคะ คนกองนี้ <coughs> บางคนอยู่ทางไกลนะคะ อยู่ไกลกัน บางคนอยู่คนละประเทศ คนละจังหวัด คนละอำเภอนะคะ หรือในบางคน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เลิกกับคุณไปแล้ว จบกับคุณไปแล้ว หรือเขาอาจจะตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ได้ คุณเลยเลือกที่จะห่างจากเขามา <coughs> คุณอาจจะยอมเจ็บปวด อาจจะยอมทุกข์ระทมเพื่อที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง มามีความสุขอยู่กับตัวเอง ปล่อยให้เขาไปเป็นอิสระจากคุณ เพราะการที่คนคนนี้อาจจะยอม อาจจะไม่ยอมตัดสินใจให้คุณเป็นคนในความลับอยู่แบบนั้นน่ะนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรในตัวคุณเลยที่ผ่านมานะคะ ซึ่งถามว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมภายใน สิบสี่ วันนี้นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ขึ้นมาเนี่ย มันมีความหวัง แต่มันจะต้องรอการที่คนคนนี้ตัดสินใจ ใช้ตรรกะ ใช้เหตุผล เขาค่อนข้างเป็นคนที่ต้องแบบคิดนานนิดนึงนะคะ ถ้าเขาจะทำอะไรเขาจะต้องมั่นใจก่อนว่าเขาควรจะทำสิ่งนั้นแล้วมันจะเกิดผลดีแล้วเขาจะทำ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือคนคนนี้ยังรักคุณ เขารักคุณแล้วก็คิดว่าเขาจะกลับมา เขาจะติดต่อมา แต่ไม่ใช่ภายใน สิบสี่ วันนี้อาจจะช้ากว่านั้น นะคะ เหมือนเขารออยู่ รอ รอจังหวะ รอโอกาส รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างเรื่องราวระหว่างเขาและคุณให้มันเลือนลางจางหายไปในความคิดในความรู้สึก นะคะ เพราะเขาเองเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาการที่เขาเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้หรือไม่สามารถเดินทางมาหาคุณได้ไม่สามารถมาทำให้คุณ เป็นคนที่แบบถูกเปิดเผยได้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ มันทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณเสียใจ แล้วแน่นอนว่าการที่เขาจะ กลับมาในช่วงเวลาที่เขามองว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะสมอะ มันเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้มันยิ่งแย่ลงสถานการณ์นะคะ เขาเลยเลือกที่เขาจะใช้เวลาตอนเนี้ย นะคะ ฮีลตัวเองแล้วก็ให้เวลาเป็นตัวเยียวยาตัวคุณด้วย ฮีลตัวคุณด้วย จนกว่าที่ทั้งคุณและเขาจะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตได้ที่มันเคยเจ็บปวดฝังใจ เสียใจทุกข์กังวลเพราะคนคนนี้ แต่เขายังคงเฝ้ารอคุณตลอดนะ นะคะ ถ้าคุณห่างหายกันไป คนคนนี้จะมีการมาขอโอกาสคุณ มาเริ่มต้นกับคุณหนึ่งถ้วย เป็นการเริ่มต้นความรักกันใหม่ นะคะ ควีนถือเหรียญคือการที่เขายังคงมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่เพียงแค่ว่า เขายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยคุณเป็นคนที่ มีสถานะหรือถูกเปิดเผยได้ณเวลานี้เท่านั้นเองค่ะ แต่มันมีความหวังไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ก็คิดว่าคนคนนี้คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้มาพูดมาคุยกัน ได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กัน เพราะยังมีความรักให้กันอย่างล้นเปี่ยม แต่ อาจจะต้องรอเวลา นะคะ ที่ต่างคนต่างจะต้องฮีลตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ <coughs> ดูไพ่ออราเคิลว่าไพ่ออราเคิลจะ แนะนำคุณว่ายังไงบ้าง บอกคุณว่ายังไงบ้างนะคะ Take action นะคะ Remain positive ค่ะ Wait และ within the next few weeks บางคนอาจจะภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้แหละค่ะ อีกไม่กี่สัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็น หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ สี่สัปดาห์ แล้วแต่ นะคะ คำว่าภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ มันอาจจะมากกว่าหนึ่งสัปดาห์นะ เท่าที่ดูนะคะ มันอาจจะเกินไปนิดหน่อย แต่มีโอกาสที่เขาจะ รอจังหวะ รอโอกาสดูสถานการณ์ ถ้าเขาคิดว่าโอเคนะ เขา take action ได้ทันที เขาจะรอเวลาที่คุณสามารถที่จะปล่อยวาง คิดอะไรที่มันเป็นในเชิงบวก เชิง positive ได้แล้วอะค่ะ นะคะ คือไพ่ขึ้นมาก็คือมันจะต้องมีการรอ นะคะ แต่มันไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นภายใน สิบสี่ วัน หรือว่าจะต้องภายในอาทิตย์นี้ แต่ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้แหละค่ะ นะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้มานะคะ ก็ประมาณนี้ขอให้คุณมีความสุขสมหวังโชคดีนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์กอบด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ มาดูกันว่า ภายใน สิบสี่ วันนี้นะคะ เขาคนนั้น เขาจะติดต่อมาหาคุณไหมนะคะ มาดูกันเจ็ดไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า The World นะคะ ห้าถ้วย หกเหรียญ คิงถือถ้วยค่ะ สองเหรียญนะคะ แปดดาบ Devil นะคะ และ Six of Wands นะ ใต้สำรับเป็น Magician กองนี้นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะ เหมือนเขาเองเขาก็กำลังอยู่ในช่วงของความผิดหวังเสียใจเหมือนกันนะคะ ที่เขาและคุณอาจจะพยายามทำกันเต็มที่แล้วเนาะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันมีบางสิ่งบางอย่าง คนคนนี้อาจจะเป็นรักออนไลน์ เป็นรักทางไกล เป็นรักต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมกับคุณได้นะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะมีการแบบต้องอะไรอะ ไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆกับคุณอะ วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณหลายๆรอบแล้วอะค่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวไป หรือเป็นคนอยู่ในวงจรชีวิตคุณก็ได้นะ แน่นอนว่าคุณและเขาตอนนี้เวลานี้นะคะ ต่างคนต่างเครียดรู้สึกกดดันรู้สึกแบบหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับคุณและเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนที่คุณยังคุยกันก่อนตอนที่คุณยังอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง ในเรื่องของความคิดหรือในเรื่องของทัศนคติในบางสิ่งบางอย่าง มีการไม่ยอมกันน่ะนะคะ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างเอาชนะกันประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะความที่คนคนนี้เกิดความลังเลโลเลทำอะไรเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะไม่ยอมเลือกไม่ยอมตัดสินใจไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจนสักทีการเป็นผู้ให้ผู้รับหรือนะคะ ความรู้สึกที่มีให้กันน่ะมันอาจจะไม่เท่ากันในความคิดคุณคุณคิดว่าเขาพยายามในความสัมพันธ์นี้น้อยไปหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันเลยทำให้คุณและเขากลายเป็นว่ามันมีปัญหานะคะ มันเกิดความผิดหวังเสียใจงอนกันน้อยใจกัน แล้วก็อาจจะต่างคนต่างบล็อกกันนะคะ อยู่ในพื้นที่ตัวเอง นะ ซึ่งจริงๆแล้ว คนคนนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขายังคงลืมคุณไม่ได้ยังคงรักคุณนะ แล้วเขาเองเนี่ยเขาก็ยังยังคงผูกติดยึดติดยังแอบหึงแอบหวงแอบแบบ แอบห่วงคุณนะคะ ถามว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมภายใน สิบสี่ วันนี้มีโอกาสมากๆที่เขาจะติดต่อมานะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ เอ่อ Six of Wands คือเป็นไพ่ของการที่แบบ เป็นเป็นไพ่ของการที่จะเอาชนะเอ่อเอาชนะใจคุณจะเข้ามาขอโอกาสคุณนะคะ นะคะไพ่ไม้เท้านี่ก็เป็นไพ่ของการพูดคุยติดต่อสื่อสารได้เช่นกัน นะคะ คนที่เลือกสำรับนี้ เอ่อคนที่เลือกกองที่สามนี้นะคะ มีโอกาสที่ภายใน สิบสี่ วันนี้เขาจะมีการติดต่อมาหาคุณ แต่เป็นพลังงานรวมนะ อาจจะเกิดขึ้นกับบางคน หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับบางคนก็ได้ นะคะ แต่เขาก็ยังเนี่ยค่ะ ยังต้องการที่จะ วนเวียนกลับมาในชีวิตคุณ ไม่ต้องการที่จะหายไปไหนอะค่ะ เวลาที่ไม่มีกันและกันเขาก็รู้สึกแบบเครียดผิดหวัง นะคะ เสียใจ รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า ลืมไม่ได้ ตัดไม่ได้ อยากกลับมาขอโทษ อยากกลับมาขอโอกาส นะคะ ไม่อยากจะทะเลาะแล้ว ไม่อยากที่จะ เอาชนะกันแล้วอะไรประมาณนี้ อยากกลับมาเป็นความสุขของกันและกัน นะคะ ถ้าในกรณีที่คุณบล็อกกันอยู่ เขาก็จะให้อยากให้คุณแบบ ปลดบล็อกเขานะ ถ้าเขาบล็อกคุณเขาก็จะปลดบล็อกนะคะ คนคนนี้นะ แต่เขาจะกลับมาแน่นอน มาเอาชนะใจคุณนะคะ ก็ประมาณนี้ เขายังคงรักคุณนะคะ มาดูกันค่ะว่า คุณและเขา นะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันแบบ นานไหม หรือว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ The situation will improve นะคะ Romance นี่ไง within the next few weeks นะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์นี้แหละค่ะเนี่ย take action นะคะ เดี๋ยวเขาจะมา take action อย่างที่บอกอะค่ะ บางคนอาจจะภายใน สิบสี่ วัน บางคนก็อาจจะช้ากว่านั้น แต่ภายในสัปดาห์ ใน ในหลักสัปดาห์นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมานะ มันแล้วแต่ว่า ดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ มันเป็นดวงรวม แต่แน่นอนว่าคนที่เข้ามาดูอะนะคะ เขาจะมีการติดต่อมาในบางคู่บางคน นะ ก็ขอให้ติดต่อมาทุกคนแล้วกันเนาะ นะคะ เขาจะมา take action มามอบความรัก มอบความโรแมนติกให้กับคุณนะ เขาลืมคุณไม่ได้ยังหลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่เลย นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้คุณมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์กอบด้วยนะ สวัสดีค่ะ